เปิดโพสต์ น้องจอย เมียเก่งลายพราง ตัดพ้อหลังติดเชื้อโควิดขณะตั้งท้องอ่อน เรียกได้ว่าทำเอาเป็นห่วงไม่น้อยเมื่อเก่งลายพรางนั้นได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว หลังเพื่อนป่วยโควิด-19 มาร่วมงานแต่งงานที่ผ่านมาจนทำให้ภรรยาอย่างน้องจอยต้องติดเชื้อโควิด ขณะตั้งท้องโดยเก่งลายพรางนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า โพสต์นี้ขอประชาสัมพันธ์แขกที่มาร่วมงานในงานวันแต่งที่ใกล้ชิดกับจอยและมะทรายแฟนเหม่งซึ่งตอนนี้ เป็นโควิดและแอดมิดที่โรงพยาบาล ตัวผมไม่ได้ติดนะครับแต่เรื่องที่น่าช็อกคือมีคนบอกเราว่าแฟนเหม่งติดโควิดเราก็ตกใจว่าเฮ้ย จริงแต่ทำไมความเป็นเพื่อนทำไมเพื่อนไม่บอกเราทั้งที่แฟนเราก็ท้องไม่คิดถึงเด็กในท้องบ้างหรอ อีกใจหนึ่งก็คิดว่าคงไม่กล้าบอกเพราะกลัวต้องเป็น สาเหตุทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นและสถานการณ์ก็เลวร้ายไปกว่านั้นคือผมได้โทรหาเพื่อนแต่คำที่เพื่อน ตอบกลับมาคือลองไปเช็คกับตุ๊ดอาปาเช่หรือเอสร่มเกล้าดูยังเพื่อนผมเลยงง มากๆนี่หรอความเป็นเพื่อนที่เราคบกันมา10 กว่าปีทำไมแกไม่บอกผมว่าแฟนกลับเชื้อมาแล้ว มองย้อนกลับไปในวันที่ผมไปรับแกและแกก็เดินร้องไห้ออกมาและบอกว่าขอบคุณมากเพื่อนแต่วันนี้ คนที่เสียน้ำตาคือผมจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากโพสต์แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจึงต้องบอกให้ คนที่มางานได้รับรู้และไปตรวจร่างกายกันทุกคนเพื่อความปลอดภัย ผมพูดอยู่ตลอดในไลฟ์สดว่าโรคนี้มันไม่ได้เป็นโรคที่น่ากลัว แต่เป็นโรคที่น่าเบื่อซึ่งเป็นแล้วต้องกักตัว 14 วันถึง 21 วันแต่วันนี้ โรคนี้มันทำให้ผมเสียเพื่อนที่รักไปหนึ่งคนผมไม่ได้โกรธหรือโมโหแกที่แกติดโควิด หรือเอาโควิดมาติดในงานเพื่อนไม่มีใครรู้หรอกเพื่อนว่ามันจะเป็นตอนไหนและติดจากใคร เพราะแกก็บอกอยู่เสมอว่าแกสวอปมาแล้วแต่ที่ผมโกรธแกคือแฟนแกเป็นแล้วทำไมไม่บอกผม ถ้าเชื้อมันลงปอดและเด็กในท้องน้องมันจะไม่ได้รับกระทบกระเทือนหรอเพื่อนวันนี้ผมตัดสินใจแล้ว ว่าไม่เป็นศัตรูหรือทะเลาะกันแต่เราต่างคนต่างเดินต่างทำงานและกันเพื่อน โชคดีเพื่อนส่วนจอยตอนนี้ก็มีอาการกินไม่ได้เจ็บคอและก็ไอซึ่งคิดมาตลอดก่อนนั้น3 วันว่าแพ้ท้อง เลยไม่ได้ตรวจหรือเช็คอะไรจนมารู้ว่ามีคนเป็นเลยตรวจผลออกมาคือเจอ ขอโทษทุกคนที่มาร่วมงานไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และล่าสุดน้องจอยภรรยาเก่งลายพรางโพสต์ครั้งแรกหลังติดเชื้อโควิดขณะตั้งท้องอ่อน โดยงานนี้น้องจอยก็ได้โพสต์ระบุข้อความเป็นครั้งแรกว่าขอให้ลูกของแม่ปลอดภัยแข็งแรงแข็งแรงนะลูก เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะเด็กน้อยของแม่อยากกลับไปอยู่บ้านเบื่อสังคมหน้ากากเบื่อสังคมผลประโยชน์ เบื่อแย่เลย